มากินนี่มากินนี่เร็วๆเร็วๆ อันนี้ก็คือครอบครัวหมาจรนะคะ เพิ่งจะเห็นเมื่ออาทิตย์กว่าเนี่ยอันนี้ตัวนี้สงสัยเป็นพ่อเขา มีตัวเมียเป็นแม่สองตัวเนี่ยตัวดำ กับตัวนี้ แล้วก็ลูกนะ ลูกเนี่ยเหลือ4ตัวตัวน้อยๆเนี่ย เมื่อวานนี้เห็นตัวหนึ่งน่าจะเป็นรุ่นพี่นะเนี่ยซากกองอยู่ตรงเนี้ย ไส้ทะลัก สงสัยจะโดนรถเหยียบกลางตัว โอ้ยเวรกรรม เพิ่งเอาหมูยอให้เนี่ย หมาเยอะเยอะบ้านเมืองเรา ใครผ่านมาแถวนี้มีอาหารก็แบ่งปันน้องหน่อยนะคะ นี่อันนี้หอแก้วมุกดาหารนะ ทางเนี่ย บางทีเขาหิวเขาก็จะเพ่นพ่านเนาะข้ามเกาะกลางถนนไปมันก็รถวิ่งเร็วอะถนนแถวนี้ ตัวเล็กมานี่มานี่มาไป <laughs> ได้กินหมูยอหลายชิ้นแล้วนะมานี่มานี่มา ร้อนเหรอไปนั่งแช่น้ำทำไมนะ ตัวผู้หรือตัวเมียนะ มองไม่ชัดอยู่ข้างในอันนี้ขี้กลัวสุดได้หมูยอไปชิ้นหนึ่งออกมากินออกมากินอาหารเม็ดมาคอมอน มาลูกมามากินนะ พี่เอาน้ำกับอาหารเม็ดมาให้เนี่ย หิวก็ออกมากินนะอย่าข้ามถนนไปนะเดี๋ยวรถชน พ่อเขา อยากกินหมูยออีกเหรอ ซื้อหมูยอไม้ละ5 บาท มาฝากเด็กๆกินกันใหญ่เลยมานี่มาลูกมา ตัวเล็กเอ้ยมานี่มาลูกมาโอ้ยเวรกรรม สองสี ขาวน้ำตาล อันนี้ตัวผู้3 ตัวนะไม่รู้ตัวเมียหรือตัวผู้มาออกมาเราจะไปแล้วค่ะเดี๋ยวเขาจะได้ออกมากินอาหาร ออกมากินนะนี่พระอาจารย์ก็เอาข้าวมาให้พระอาจารย์ ใส่บาตรผ่านไปเมื่อกี้นี่พระอาจารย์บอกความหิวก็เป็นทุกข์ เขาหิวเขาก็เลยต้องออกไปเพ่นพ่าน ข้ามถนนไปรถก็ชน
ออกมา
เราจะไปแล้วค่ะเดี๋ยวเขาจะได้ออกมากินอาหาร ออกมากินนะนี่พระอาจารย์ก็เอาข้าวมาให้พระอาจารย์ ใส่บาตรผ่านไปเมื่อกี้นี่พระอาจารย์บอกโอ้ยความหิวก็เป็นทุกข์ เขาหิวเขาก็เลยต้องออกไปเพ่นพ่าน ข้ามถนนไปรถก็ชนก็อ๋อ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะ ช่วยเท่าที่ได้นะคะเราจะมาแบกภาระมากมายนะเราก็จะเป็นทุกข์นะ อีกตัวหนึ่งซากเอาไปทิ้งใต้ต้นตะขบข้างในนะ เริ่มมีกลิ่นแล้ว เวรกรรม อ่ะ ใส่บาตรแล้วเดี๋ยวไปกรวดน้ำให้เขา เอาลูกไปกินไปกินไปพี่จะไปแล้วนะตัวเล็กอย่าออกไปเพ่นพ่านนะเดี๋ยวรถชน เดี๋ยววันหลังเอาหมูยอมาฝากอีก ไปไปเข้าไปเข้าไปข้างในไปไปกินไปอยู่กับลูกหน่อยไปดำไป เดี๋ยวรถชน